สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ กับผมเกมนะครับ และคลิปนี้นะครับ ทุกคนผมจะมากินเป็นมะม่วงนะครับผมเขาเรียกว่ามะม่วงอีทูนะครับผมนี่ฮะลูกใหญ่ๆแบบนี้นะฮะลูกใหญ่ๆเนี่ยน้ำหนักเป็นกิโลเลยนะทุกคนนะอุ้ย <laughs> เกือบไปแล้วล่ะ เกือบจะไม่ได้กินแล้วนะทุกคนนะโอ้โหมันหนักนะฮะนี่ถ้าลูกใหญ่ๆเป็นกิโลเลยนะครับ ลูกของเขาก็จะกลมๆแบบป้อมๆแบบนี้นะฮะใหญ่มากนะครับ ส่วนลูกนี้ปอกไว้เรียบร้อยนะครับผม ส่วนอันนี้นะฮะเป็นนกเอ้ยนกขมิ้นนะครับผมพันนกขมิ้นนี่แหละ สีของเขาก็จะเหลืองๆนะครับผมเนื้อใน ส่วนอันนี้เป็นเขียวเสวยใหญ่นะครับผมเขียวเสวยยักษ์นี่ครับ นี่อันนี้ก็นกขมิ้นเหมือนกันอันนี้ก็เขียวเสวยนะครับ วันนี้เราจะมากินมะม่วงกันนะครับผมอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะกินอะไรก็ไม่อร่อยนะครับผมนอกจากส้มตำ <laughs> หรือว่าอะไรของเปรี้ยวๆเนาะทุกคนเนาะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ลูกใหญ่เกิน <laughs> ลูกเดียวอ่ะอิ่มกินหลายคนแบบสบายเลยทุกคนเนาะ นี่ สีของเขาเหลืองมากครับ แก่จัด นี่ ถ้ากินสุกไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับทุกคน อันนี้ก็จะเริ่มสุกแล้วตรงตูดนี่เริ่มสุกแล้วนะครับ วันนี้น้ำจิ้มของเราแบบแซ่บมากจะบอกให้นะครับ ทำเองนะครับผมไม่ต้องซื้อนี่ ข้นๆเลยทุกคน นี่ใส่หอมนะครับผมใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาน้ำตาลนะครับพริกป่น แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะฮะ นะครับทุกคน กินด้วยกันครับผมมะม่วงยามบ่ายๆ <laughs> ข้าวปลาก็ไม่เหี่ยวครับทุกคนอยากกินอะไรเปรี้ยวๆเนาะ อืม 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 สะใจมากครับผม อืม ถ้าแบบใครที่ไม่ชอบเปรี้ยวมากครับผมนี่ครับสุกๆแบบนี้ครับอร่อย แต่มันก็จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ <laughs> อืม นี่ผมกินแทนข้าวเที่ยงเลยนะทุกคนนะ อืม สะใจมากครับ เดี๋ยวผมลองกินลูกดิบ รสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองชิมดูครับ อาบน้ำมาเมื่อกี้ครับผม เหงื่อไหลอีกแล้วเนี่ยทุกคน อากาศมันไม่ร้อนขนาดนี้ครับ ฝนก็ไม่ตกเลยครับ รอฝนวันนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า <laughs> พายุเข้าก็ไม่เห็นจะมาสักทีนะครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะกรอบนะครับผม อืม อืม ดิบๆมีรสชาติกว่าครับทุกคน อืม ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ครับทุกคน เดี๋ยวลองนกขมิ้นดีกว่า อันนี้ก็รู้สึกว่าจะสุกเหมือนกัน <laughs> มันต้องเปรี้ยวๆครับผม เปรี้ยวๆหน่อย ถึงจะอร่อย ไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนกันครับ แต่มันครับผม นกขมิ้น กำลังกินอ่ะทุกคน มันไม่เข็ดฟันดีครับ เขียวเสวยครับ วันนี้จัดสามสายพันธุ์ <laughs> พอดีปลูกไว้นะครับผม ก็แบบ ไม่ค่อยมีใครกินอ่ะ ก็เลยเอามากินนะครับผม สุกทิ้งเปล่าๆนะทุกคนเนาะ ขายก็ไม่ได้นะผม ช่วงนี้มะม่วงเต็มตลาดเลยครับ ไม่มีใครซื้อเลย อย่างมากก็แค่สุก หล่นดูตามพื้นครับผม นี่เขียวเสวยใหญ่ เอ้ยไปแล้ว ตกไปแล้วครับ ไม่เป็นไรนะเราปอกเอาใหม่ อืม เขียวเสวยอร่อยครับ น้ำจิ้มแบบแซ่บมาก ขนาดนั่งอยู่เฉยๆยังเหงื่อไหลอะทุกคน ความร้อนอะ อบอ้าวมาก อืม กรอบมากครับทุกคน เนี่ย อื้อหือ เขียวเสวยใหญ่อร่อยครับทุกคน มันกรอบแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะครับผม แล้วก็มัน อืม อื้อหือ อื้อหือ น้ำปลาร้ามันเข้มข้นมาก อิ่มเลยครับทุกคนครับ ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเลยครับผม <laughs> กินมะม่วงไป อืมก็เยอะเหมือนกันนะครับผม อิ่ม อิ่ม อิ่มแทนข้าวครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มากินมะม่วงนะครับผม ชวนทุกคนมากินมะม่วงด้วยกันนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะฮะ และคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ